สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมมาทำฟาร์มคอรัสกันต่อนะครับผมเป็นระบบเผาอัตโนมัตินะครับทุกคนก็มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนยังไม่ได้เตรียมของจะเริ่มแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคนก็ผมจะสร้างเป็นบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเตรียมของแป๊บนึงก่อนได้ไหมไปเตรียมของแป๊บนึงก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาสร้างนะเดี๋ยวของที่เราต้องเตรียมเหรอ อ่าเดี๋ยวผมหมอเอามาคร่าวๆแล้วผมเก็บไอ้นี่มาทำไมนี่ผมไปฟาร์มมานะโอเค เอาเอามานิดนึงก็ได้เผื่อแบบไม่ต้องบินนะครับจะได้แบบเปล่านะที่เอาถังน้ำมาอันนี้เอามาเผื่อกันนะเอามาเผื่อนะไม่รู้ว่าต้องใช้หรือเปล่าแล้วก็อ่า ตอนต้องใช้ hopper ไหม hopper ก็หีบนะหลักๆอ่ะ hopper หีบเดี๋ยวนะ หีบผมว่าผมไปฟาร์มไม้เพิ่มเติมนะนิดหน่อยนิดหน่อยโอเคใช้ไม้ขาวละกันตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวครับหีบเพิ่มนะครับผม เอาหีบมาเยอะเลยคือไม้คือแบบหมดบ้านหมดบ้านจริงๆนะไม้เราแบบจากมีเยอะๆนี่คือหมดเลยนะโอเคห้าสิบ โอ้เยอะไป มาเราจะไม่ใช้พูแล้วทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้พูมันขาดแคลนเหลือเกินนะเดี๋ยวผมกะว่าจะสร้างฟาร์ม monster ใกล้ๆหน่อยนิดนึงนะครับเวลาผม เอ เอฟ เค มันจะได้แบบได้ทั้งหมดเลยนะได้ทั้งหมดเลยนะผมแบบขี้เกียจไป เอ เอฟ เค แย่งไงแบบไปตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ย ตรงนี้นะโหโคตรใหญ่ผมเสียดายมากเลยนะแต่แบบไม่ได้ใช้นะครับผมดูดิโคตรใหญ่นะน่าจะเอามาวางตรงนี้แทนนะครับทำที่ใหม่ทำที่ใหม่เออ เดี๋ยวไปตรงฟาร์มเหล็กตรงนู้นแป๊บนึงครับทุกคนอือไปฟาร์มเหล็ก โอเคมาก็เหล็กเต็มเลยนะครับผมได้มาโคตรเยอะเอามาสักสี่ชุดเหรอพอไหม หนึ่งสองสามสี่เอาโอเคอีกสักชุดหนึ่งอ่ะโอเคไป ใช้ใช้ด้วยโพใช้ด้วยอ่าด้วยโพนะผม มีเป็นรอยด้วยโพนี่แทบไม่ได้ใช้เลยเออ โอเคครับเออสวยเข้าไปเข้าไป <laughs> โอเค อ่าแล้วก็ได้ทำแบบนี้ hopper ปึ๊บอ่าได้มาชุดกว่านะครับผม แล้วเราจะทำหมดทำไมวะนี่เราต้องเหลือหีบไว้บ้างสิเราใช้หีบด้วยนะครับผมโอเคใช้หีบ อ่าอ่าอ่าหีบหีบหีบไหนเราไปที่หีบอ่านี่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 ปึ๊บโอเคสี่พอดีเป๊ะเลยนะไป เราไปทำกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเอ้ยเดี๋ยวอะไรของผมวะดิทำเลยก็ได้อะไรของผมวะ งงกับตัวเองเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาหินมานะครับผมโอ้โหหินมาทำนี้เตาเผานะครับเดี๋ยว เอามาเยอะๆเลยก็ได้นะครับผมอ่ามันไม่ได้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 มันต้องใช้เตาเผาธรรมดาได้แหละ ใช่ไหมใช่นะผมมันน่าจะใช้เป็นเตาเผาแบบพวกแบบเผาแร่ไม่ได้นะเพราะว่า อันนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไรผลนะมันเป็นพืชอะผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่น่าได้นะไม่น่าได้ประมาณนี้ละกันโอเคก็เดี๋ยวผมว่าคลิปหน้าผมน่าจะมาทำฟาร์มไอ้นี่นะครับเป็นฟาร์มลาวานะเพราะว่าผมน่าจะต้องใช้ลาวาเยอะมากๆนะครับในการเผาพวก อะไรต่างๆนะครับผมโอเคสักหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็เดินมาละ ขี้เกียจสักหน่อยละกันโอเคประมาณนี้ปึ๊บ ถังโคตรเยอะนะถังคือผมมัดมีโคตรเยอะสิบอันนะปึ๊บโอเค ปึ๊บเอามาประมาณนี้เก็บไปเอาไปใช้ได้นะถังอันนี้เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวในอนาคตทำฟาร์มลาวาแน่นอนแบบเยอะๆเลยนะจะเผาทีไรก็แบบเอาลาวาให้เต็มขีบเลยนะครับน่าจะได้โอเคมาเรามาทำกันเลยดีกว่าทุกคนอันนี้ก็ฟาร์มคอรัสเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามีคอรัสอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่มาทำกันเลยดีกว่าทุกคนก็ที่ผมคิดไว้นะครับผมก็ทำแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวขุดมาสักสามช่องก่อนละกันนะครับผมคิดไว้คร่าวๆไว้ในหัวนะแต่ว่ายังไม่ได้ลองทำนะครับผมอ่าประมาณนี้ ผมลงอีกสักชั้นหนึ่งและก็น่าจะลงอีกชั้นหนึ่งละมั้งนะครับผมโอเคอีกชั้นหนึ่งนะอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยเอาบันไดมาวางนะครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเคบันไดอ่ะใช่ใช่ใช่ มาประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพวกแบบ หีบกับ hopper อะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมขอขุดมาก่อนละกันเดี๋ยวเราจะใช้ไม้เป็นตัวการตกแต่งนะครับรู้สึกว่า ไม่ได้ใช้ไม้นานนะก็ใช้ซะหน่อยละกันนะครับผม อ่าโอเคมา ประมาณนี้เอ้ย โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูซิ ผมจะวางไงดีเราต้อง เตาเผาอ่ะเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราอัน เอ้ยอันดับแรกเหรออันดับแรกผมว่านะผมขอขุดไปก่อนละกันตรงนี้เดี๋ยวงงนะงงแน่นอนเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ได้ลองทำนะนี่อ่าขุดมาประมาณนี้แล้วครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น hopper วนเหรอมันได้ไหม hopper วนมันมีไหมวะครับทุกคน hopper วนได้ได้นะเดี๋ยวผมขอทำ hopper วนสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็สงสัยว่า hopper วนคืออะไรก็คือแบบว่า hopper เอ้ยผมไม่รู้จะอธิบายยังไงวะทุกคน hopper วนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอคลิปแปะอ่าตรงนี้กันละกันสักที่หนึ่งสักที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคผมนี้ออกนะครับผมผมจะทำแบบนี้ hopper วน จะให้มันวนอยู่แค่ใน hopper นี้นะครับผมไหนดูซิได้ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ hopper วน hopper วนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอ้ย อย่างนี้อย่างนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อเดี๋ยวเราเข้าข้างในแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในทำแบบนี้เดี๋ยวจะต่อตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ต่อมานี้เฮ้ยถูกไหมดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไงก็ได้นะครับให้ hopper มันแบบวนอยู่แบบหมุนเวียนนะให้มันหมุนเวียนนะครับโอเคน่าได้ไหมหมุนเวียน ประมาณนี้นะครับหมุนเวียนนะ ได้ได้นะน่าจะหมุนเวียนแล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็แล้วก็อันนี้ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ เอาหีบวางเป็นบริเวณตรงนี้ปรับปรับ โอเคเราจะเผาเราจะเผาเยอะไหมผมว่าน่าจะพอใช้นะครับก็เอาวางตรงนี้กันปึ๊บปึ๊บโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวนะเข้าไปถึงหนึ่งระดับดีกว่า ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เราน่าจะวางเป็น hopper ตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอ่ามันก็จะวนแล้วมันก็จะพยายามเก็บเข้าหีบเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้วนไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเนาะโอเคก็แล้วสุดท้ายมันก็จะเข้าหีบนี้อยู่ดีนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่านะแต่ก็นิดนึงอ่า อย่างนี้อันนี้ hopper วนละเข้าหีบเรียบร้อยต่อไปก็น่าจะเป็นการเผานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ละกัน ช่วยนิดนึงโอเค ปึ๊บอ่ะประมาณนี้นะครับผมได้ละแล้วก็น่าจะขุดลงไปถึงสักสองระดับนะครับผม ขุดลงไป ปึ๊บอ่ะตรงนี้ก็วางเป็น hopper เหมือนเดิมนะครับผมโอเค อันนี้ขุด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 อ่าโอเคเดี๋ยวดูซิเข้ามาแล้วนะครับผมประมาณนี้มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะได้อยู่นะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมจะพยายามเก็บดอกคอรัสให้มันได้แค่ชุดหนึ่งเท่านั้นนะทุกคนอันนี้เราจะออกแล้วกันโอ้โอ้ดูมันดูดดูมันดูดโอ้โหปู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 ดูดโคตรไวนะโอเคดอกคอรัสนี้ผมทิ้งไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าฟาร์มเรามันจำกัดแค่หกสิบสี่นะหกสิบสี่ดอกนะครับก็พอแล้วโอเคได้มาประมาณนี้แล้วก็เราน่าจะวางเป็นเตาเผานะครับผมใช่เจ็บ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  อ่าโอเคประมาณนี้ และก็ วางข้างบนตรงนี้ hopper วางข้างบนนะครับผมวางข้างบนเตาเผาอ่ะมันก็จะดูดเข้าเตาเผา ใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้ทำไมมันไม่ดูดวะครับทุกคน อ๋อมันมาดูดนี้หมดโอเค รู้เรื่องไอ้ตรงนี้ไม่มามาไม่ถึงเลยมาไม่ถึงตรงนี้เลยเดี๋ยว รอเยอะๆเดี๋ยวมันก็มาถึงเองนะหรือว่าเราจะเอาแค่ตรงกลางตรงนี้ดีแบบแต่ว่าได้เอาแค่ตรงกลางก็ได้นะครับเพื่ออะไรตรงนี้ โอเคขุดออกไปนะครับผม ตรงนี้เราแค่ตรงกลางก็ได้นะผมว่า น่าจะพอแล้วนะเพราะว่าฟาร์มเราผลผลิตมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแบบเผาแบบนิดๆก็ได้แล้วนะเออเดี๋ยวนี้จะไป โอเคมันก็จะเข้าขีมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะต่อ hopper ข้างๆนะครับผม ปั๊บโอเคตรงนี้เพิ่มขีบสองอันอันนี้เราจะเป็นเก็บเชื้อเพลิงนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองดูละกัน เชื้อเพลิงเดี๋ยวเราจะลองเป็นนี่ละกันนะครับผม เป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่เดี๋ยวนะเลยเลยเลยนี่นะครับผม ลาวาเอามาสักสี่ชุดละกันโอเคสี่ชุดเลยสี่ถังสี่ชุดเยอะเกิน <laughs> ไอ้สี่ถังนะประมาณนี้แล้วก็ลองยัดไปดูอ่า โอเคว่าจะเผาประมาณนี้ครับทุกคนได้ละต่อไปก็เผาเสร็จแล้วมันก็ต้องทำการเก็บให้เรานะครับผมใช่ถ้าอยากให้เป็นอัตโนมัติมันก็ต้องเก็บให้เรานะถ้ามันไม่เก็บมันก็จะไม่ใช่อัตโนมัติโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันมันจะแปลกๆมาตรงนี้น่าจะเอาเป็นกระจกคุมนิดนึงนะ ผมว่าไอ้ตรงนี้เราขยับมานิดนึงดีกว่ารู้สึกมันแคบไปนะตรงนี้ ใช่ใช่มันดูมันแลดูแคบไปนะ ประมาณนี้ได้อยู่ละมั้งได้อยู่นะครับผมแล้วก็ น่าจะขุดลงไปสักหนึ่งระดับเอ้ยไม่ต้องก็ได้ตรงนี้แหละต่อ hopper แบบนี้แบบนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะหีบวางไว้ข้างล่างสุดเลยนะมันก็จะเข้าหีบนี้หีบเดียวเนาะ โอเคเรียบร้อยครับทุกคน ผลคอรัสเหรอผลคอรัสสุกก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา ประมาณนี้รูปทรงคือแบบมันมันไม่ได้ยุ่งยากเลยเลยนะแต่ผมทำให้มันยุ่งยากเฉยเลยนะอันนี้คืองงนะก็ไม่เป็นไรนะประมาณนี้ละกันโอเคเดี๋ยว ตกแต่งนะผมตกแต่งตกแต่งต่อไปตกแต่งไม่เป็นไรมากล่องไม้มาเลยนะครับดูสิว่าจะตกแต่งยังไงผมว่าทำห้องกว้างๆดีกว่ามันรู้สึกมันแคบไปนะอ่านี่นี่ถึงถึงอันนี้พอดีเลยเฮ้ย <laughs> นึกว่าดินสีคล้ายๆกันอ่าตรงถึงตรงนี้ตรงนี้อ่ะ อืมอ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ละกันอ่ามานี่นะผมถนนถนนถนนเอออันนี้ถนน อันนี้ก็หิมะนะครับผมประมาณนี้ผมจะตกแต่งไงครับทุกคนรูปทรงอย่างนี้มันเหมือนอะไรเลยวะ ได้ไหมรูปทรงนี้ทางเข้าเดินลงมาเงี้ย มันก็เท่ดีนะแต่ถ้าวางบันไดมันก็จะดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอขุด อีกสักหนึ่งระดับละกันนะครับผม ตรงนี้ขุดขึ้นไปอ่าเรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้ได้ละได้ละ ก็น่าจะวางบันไดตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูบันไดเอาบันไดไม้ก็ได้นะครับบันไดเออเบื่อแล้วเบื่อหินแล้วใช้เยอะแล้วนะหินใช้เยอะแล้วใช้เยอะแล้วใช้ไม้มั่ง โอเคมา บันไดเจ็บโอเคแล้วก็ ต่อไปเลยนะครับบันไดโอ้โหต้องขุดอีกสักหนึ่งนะ ขุดอีกสักหนึ่งดีกว่าครับทุกคนมันจะได้โล่งๆนิดนึงนะมันดูมันดูเหมือนติดๆไปนะครับ โอเคได้มายี่สิบแปดได้อยู่นะครับก็ปล่อยมันเผาไปนะ ได้อยู่โอเคมันก็จะวนมาเรื่อยๆเข้าขีดนี้นะครับ โอเคได้อยู่โอเคเต็มปักเลยอ่ะเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ดูดวะครับทุกคน มันน่าจะวนอยู่ละมั้ง หรือเปล่าวะทำไมมันไม่ดูดวะครับทุกคนผมว่าผมวาง hopper สักตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บโอเค เข้าไหม เออทำไมมันเข้าขีดช้าวะผมงงว่ะหรือว่า hopper มันไม่วนวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้เช็คเช็คให้ชัวร์นะเช็คให้ชัวร์ก่อนว่ามันวนหรือเปล่า อ่าต่อมาตรงนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตรงนี้ตรงนู้นไปตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนู้น ต่อวนมันก็ต้องวนมาข้างหลังแล้วก็วนไปตรงนู้น ก็ถูกแล้วนะเออก็ถูกแล้วนะ เออเออเออวนถูกแล้ววนถูกแล้วมันอาจจะเก็บช้าเลยตอนแรกโอเคประมาณนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเออเริ่มเข้าไวแล้วประมาณนี้โอเคมันอาจจะดูดไม่ทันไงเออมันอาจจะดูดไม่ทันนะมันเลยช้าก็อาจจะช่วยมันนิดนึงแล้วกันอ่าอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ช่วยมันนะช่วยมัน ปึ๊บปึ๊บก็จะเข้าแน่เข้ามาไวขึ้นละมั้งโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม และก็เดี๋ยวขุดขึ้นไปก่อนขุดขึ้นไปตรงนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมคลิปนี้นะ มาทำระบบเผานะครับโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวตรงนี้ขุด และก็ตรงนี้เออพอดีพอดีพอดีเลยนะครับโอเคมานี้แล้วก็ บันไดนะบันไดโอเควางไปเลยตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำเป็นทางลงมายังที่เก็บของนะครับเราน่าจะแปะขีดไว้นิดนึงไหมเวลาเราทำฟาร์มคอรัสเยอะๆไงอาจจะแบบมีผลคอรัสเยอะนะก็เก็บไว้เออตามนี้ก็ได้นะเออดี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 ความคิดดีความคิดดี อ่ะประมาณนี้ได้แล้วบันไดและก็ตรงนี้น่าจะเปลี่ยนนะเอ้ย อืมแค่แค่นี้ผมว่าก็น่าจะได้แล้วมั้งผมว่าตรงนี้ขุดออกตรงนี้ขุดออกบันไดแค่นี้ผมว่าน่าจะได้แล้วตรงนี้เราอุดไปเลยก็ได้นะครับเออเออเออใช่ใช่ใช่ ไม่จำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นเออตรงนี้อุดไปเลยก็ได้ ประมาณนี้ตรงนี้ก็อุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวกำแพงตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับเออเออเอาเป็นไม้เอาเป็นไม้มา ไม้วางไปโลดนะครับผมตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหมดิ มันดูดีไหมกลัวแบบทำมาแล้วมันแบบแปลกๆน่าจะได้อยู่ละมั้งนะ น่าจะได้นะครับผมโอเคประมาณนี้ต่อขึ้นมาโอเคคือตรงนี้ก็ อ่าน่าจะทำเป็นบันไดอีกที่สินะ เออเอาไปเอาเอาเป็นไม้เอาเป็นไม้ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค กระจกนะครับผมมาน่าจะมีอยู่นะมาเออผมไปแลกมาเยอะอยู่นะผมไปทำเพิ่มเติมไงเอ้ยผมลืมทัวร์อีกแล้วปกติผมจะทัวร์ตลอดนี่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 ผมทำเสร็จแล้วนะครับกระจกเนาะผมก็ทำเป็นทางเชื่อมแบบนี้นะครับก็ถือว่าดูดีอยู่นะเดี๋ยววันนี้ผมเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะเดี๋ยวเก็บให้ดูเนาะน่าได้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมไปเอาลาวาเพิ่มดีกว่าลาวามันน้อยไปนะผมว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องมาทำจริงๆแล้วนะไอ้ที่ปั๊มลาวานะผมว่ามันน้อยมากนะเอามาอีกสัก หนึ่งสองสาม สี่โอเคสี่ถังนะครับเพราะว่าลาวาถังหนึ่งมันน่าจะเผาได้ชุดหนึ่งนะครับหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะจากที่ผมแบบดูมานะมันจะเผาได้ประมาณชุดหนึ่ง โอเคประมาณนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะผมว่าก็รอเผานะมันน่าจะเผาช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็ขุดวางเป็นไม้แล้วกันนะตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค วางเป็นไม้เดี๋ยวข้างๆนี้ตรงนี้เราก็จะวางเป็นหีบให้หมดเลยนะครับ เอาหีบสักเอ้ยมีหีบอยู่โอเคตรงนี้ตรงนี้เอาถือแค่ตรงนี้ผมว่าพอละเดี๋ยว ข้างในนี้เราอุดเป็นไม้โอเคแล้วก็วางหีบแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าผมจะวางไงดี ได้ไหมนี่ เออได้อยู่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออ <laughs> เล็งโอ้โหเดี๋ยวมาเล็งไม่ดีมันจะเป็นอย่างนี้ไง เล็งดีๆเล็งดีๆผมผม โอ้ไม่ไม่ไม่ทำยีดีกว่าให้ลำบากนะดูเมื่อกี้โอเคประมาณนี้แล้วก็ต่อจึ๊บจึ๊บ เอ้ย จึ๊บโอเคแล้วก็อุดไปเหมือนเดิมนะครับเอ้ยตรงนี้เราจะวางเป็นไม้ด้วยตรงนี้ก็อุดเป็นหินเหมือนเดิมจึ๊บจึ๊บโอเควางเป็นไม้ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะทำล้อมรอบด้วยไม้เลยนะครับตรงนี้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมหีบเก็บประมาณนี้โอ้โอ้ติดอ๋อได้อยู่โอเคประมาณนี้นะครับหีบประมาณนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ นะไม่น่ายุ่งยากนะครับเก็บของแล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะน้อยเกินไปนะผมว่าไม่น่านะผมว่าน่าจะแบบพอใช้นะเอ พอใช้นะพอใช้พอใช้เดี๋ยวไปทำ slab แป๊บนึง slab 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 อ่านิดนึงนะโอเคหกอันน่าจะได้อยู่แล้วมั้งเอามาปิดตรงนี้ โอเคข้างในตรงนี้ก็วางเป็นไม้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคตรงนี้ก็เป็นไม้ปึ๊บ โอเคตรงนี้เป็นไม้ปึ๊บ เฮ้ยมันจะมองเห็นอีกเหรอวะโอเคมองเห็นก็เป็นไม้เปลี่ยนเป็นไม้ให้หมดเลยนะอย่าให้มองเห็นหินนะเขียววางไม้เก็บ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 โอเคสวยตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมมา เหมือนเดิมทุกประการวางขีบปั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 บโอเคประมาณนี้เหลือรูนิดนึงช่างมันแล้วช่างมันนะช่างมันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเออโอเคมาประมาณนี้ทุกคน มันกว้างใหญ่เกินไปไหม อ่ามันก็ใหญ่อยู่นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวบันไดเพิ่มบันไดเพิ่ม อ่าบันไดใช่บันได งงอะไรเออบันไดบันไดบันได ปึ๊บนิดนึงแปดอันพอไหมนี่ปึ๊บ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 โอเคแล้วก็เดี๋ยวจกมาสักนิดนึงอ่ามีในตัวอยู่ก็อุดไปเลยนะครับผมนี่ ปึ๊บได้อยู่ตรงนี้ก็โอเค เก็บไปหมดแล้วนะครับดูดไปหมดละอ่ะประมาณนี้ เดินอ่าได้อยู่พอดีพอดีนะครับผมใช่นี่ใช่อีกก็ติดแล้วนะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาอะไรมาตกแต่งดีไหม ใช่ใช่ใช่เอาโคมไฟมาตกแต่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อย่างที่เราบอกเมื่อตะกี้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เก็บไปเอาโคมไฟแล้วก็ อ่า อะไรวะมันมันมีไหมนี่โอ้ไม่มีนะครับต้องคราฟใหม่ คราฟใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับรั้วรั้วรั้วทำเป็นเหมือนแบบเขาเรียกไงเสาไฟนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมจะเอาอะไรนะผมลืมโอ้โหสมองนี่คือแบบใกล้เสื่อมแล้วนี่ <laughs> ใกล้เสื่อมเต็มทีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำรั้วก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกอ่าวางตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้เอาเขียนรั้ว ทำเพื่อไว้นะครับเออ เวลาที่หลังเราใช้เราจะได้มีใช้นะอันนี้เก็บไป ดินนี้ก็เก็บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ทำอะไรวะเมื่อกี้ผมจะเอาอะไรวะอ่ะอ๋อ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 นึกออกแล้วนึกออกแล้วป้ายป้ายป้ายเราต้องมีหนังวัวนะครับมีหนังวัว หนังวัว หนังวัวกับอะไร หนังวัวกับ stick แล้ว เอ พี ซี มันนอนอะไรบ้านเรานี่หนังวัวอยู่ไหนวะนี่หนังวัวหนังสัตว์มันใช่นี้ไหมเนี่ยเหมือนหนังกระต่ายเลยครับดูโอ้มองไม่ออกจริงนะแล้วก็อาจจะเอาเป็นนี่ถุงถุงหมึกนะครับถุงหมึกถุงหมึกเรืองแสงนะครับได้อยู่มี stick ไหม อ้าวเราก็มีนี่ว่าสองอันพอดีเป๊ะเลย สวยไปแล้วครับอ่านี่เลยกรอบ item เรืองแสงนะครับผมก็แค่เอาไอ้เจ้ากรอบนั้นมารวมกับหมึกนะครับเอาเอารวมกับหมึกมันก็จะกลายเป็นไอ้นี่นะครับเรืองแสงโอเค ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มาแปะอย่างนี้นะครับผมปาบ ปาบโอเค เอามาอันนึงแล้วก็แปะกำกับมาสักนิดนึงนะผมจึ๊บโอเค เอามาบล็อกนึง เอ้ยบล็อกเดียวพอบล็อกเดียวพอแล้วก็มากำกับโอเคประมาณนี้นะครับผมมีปกคลิปผมจะทำอย่างนี้เลยนะ ได้อยู่นะประมาณนี้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวเก็บเกี่ยวให้ดูแล้วเราจะขึ้นยังไงวะนี่เอ้ยคลิปนี้มานานยัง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 ไวไวไวคลิปนี้ไวเดี๋ยวผมขอทำบันไดวนไหมเออน่าได้นะครับเดี๋ยวผมขอทำบันไดวนสักแป๊บนึงละกันนะทุกคนคลิปนี้นะเอาตรงไหนดีตรงนี้ละกันนะครับผมบันไดวนเดี๋ยวเราจะขึ้นแบบเวลาเราไปเก็บเกี่ยวไงเออไอเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัวทำไม่สวยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอติดอันนี้ไปก่อนละกัน เจ็บ เจ็บอ่ะโคมไฟนะครับผมเพื่อความสวยงามข้างล่างนี้ก็ นิดนึงอ่า สวยนะครับผม ตรงนี้นิดนึงเจ็บ เจ็บ เจ็บโอเคบันไดวนตรงนี้เลยนะผมจะทำตรงนี้เลยบันไดวนตรงกลางเอาไปตรงอี โอเค ไม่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 เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะครับทุกคนมันไม่ได้ว่ะองศามันแบบมันไม่ได้ว่ะเราเหลือจะขึ้นทางนี้ก็ไม่ไม่ได้ขึ้นทางนี้ก็ไม่ได้ทางนี้แหละ perfect สุดแล้วนะ อ่า ขึ้นทางนี้แล้วกัน ปึ๊บบันไดสองตรงนี้ ถ้าไม่ส่งตรงนี้ผมว่าตรงนี้เราก็ต้องเอาออกนะถ้าตกแต่งนี้ไม่ได้นะมันมันดูมันดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่นะโอเคประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะ craft เป็นบันไดกับ slab นะครับเราต้องใช้เป็นบันไดกับ slab เยอะๆเออ บันไดเยอะๆเลย แล้วก็ slab ปึ๊บ โอเคแล้วก็เอาท่อนโอ๊กสักนิดนึงตอนนี้ทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงแบบโคศกพูดก็ขอโทษด้วยนะผมลืมปิดหน้าต่างนะคือแบบผมอยู่ใกล้วัดนะครับแล้วตอนนี้มีงานวัดกกกากคือมันดังมากครับทุกคนโคศกพูดทั้งวันมันก็มันก็หน้าที่เขาแหละเนาะแต่ว่าก็นิดนึงนะผมลืมปิดหน้าต่างนะปกติผมจะปิดหน้าต่างทีแม้เสียงมันก็อาจจะเข้าน้อยนะแต่ว่า อันนี้เรื่องปิดจริงๆนะเสียงมันก็เลยอาจจะเข้าเยอะนิดนึงนะก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้ามาแบบมันเข้าไมค์อะไรอย่างงี้นะ <laughs> เยอะนะก็ดังอยู่นะผมได้ยินดังแต่ไม่รู้ว่าเข้าไมค์หรือเปล่าไงโอเคมาทำมันต่อ อย่ารีรอก็นี้ ก็เหมือนเดิมนะวาง slab เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บโอเคแล้วก็เดี๋ยวนะ บันได slab โอเค ต่อไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมตรงนี้ บันไดแล้วก็ slab อ่าชนกับกำแพงพอดีเลยว่ะโคตรจะ perfect นะไอ้โบนนี่แบบ การสร้างอะไรนี่มันโคตรจะ perfect เลยนะซีรีส์นี้ โคตรจะดูดีโอเคบันไดวนเหมือนเดิมนะผมผมทำเป็นแค่อย่างเดียวนะบันไดวนทำทำทำเป็นแค่เนี้ยไม่รู้ว่าบันไดวนคนอื่นมันเป็นยังไงแต่ผมทำทำเป็นแค่นี้แหละแค่นี้ก็บุญแล้วโอเคต่อก็ไปวนเรื่อยๆนะครับผมอ่าโอเคเวลาใช้จริงก็อาจจะบินนะอาจจะบินขึ้นไปนะไม่ได้ใช้หรอกอันนี้ก็ตกแต่งไว้สวยงามนะครับเออสวยงามเผื่อแบบบางคนอยากอยากได้ feel เดินเนี่ยไม่อยากบินบ่อยนะบอกตัวเองนะบอกตัวเองบางทีก็บินเยอะเกินนะพูดจะหมดบ้านอยู่ละโอเคมาถึงบนยอดแล้วครับทุกคนแล้วไงต่อ อ่าก็หน้าตรงนี้ โอเคแล้วก็ต่อไป ได้อยู่สวยอยู่นะครับผมก็มีน้องหลายคนเลยนะครับที่บอกว่าอยากให้ผมทำฟาร์ม spawn ไม่ใช่ spawner อยากให้ผมทำฟาร์ม creeper นะครับอันนี้ผมบอกเลยนะผมไม่น่าทำนะผมเพราะว่าผมมีฟาร์มซอมบี้เอ้ยฟาร์ม monster แล้วนะครับเพราะว่ามาได้ทุกอย่างเลยนะผมก็ไม่น่าทำนะครับโอเคตรงนี้ก็ติดตามมุมเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อความสวยงาม เฮ้ยสวยนะซีรีส์นี้คือแบบสวยนะสวยสวยสวย สวยสวยจริงสวยจริงผมชอบเลย โอ เคต่อนี้เดี๋ยวติดโคมไฟนะครับกันมันมืดนะระหว่างทางจะได้ไปจะเอะพวกแบบตัวอะไรนะครับผม อ่าโอเคเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 อ่านสุดโอ้โหแล้วแบบมันมันหมดพอดีอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ทำไมทำไมทำไมแป๊บแป๊บแป๊บหมดพอดีพอดีเป๊ะเลยตรงกลางตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคสองมาตรงนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อ่าแล้วก็ไล่ปักโคมไฟนะครับผมปักอย่างนี้อันนี้ก็ทำตามกันได้นะครับผม นี่แหละบันไดวนของผมเองโอเคเรียบร้อย very good นะครับผมโคตรจะสวยนะแบบ มันสวยเกินมาแบบ สวยมากนะ เวอร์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 เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้บันไดนิดนึงละไอ้รั้วนิดนึงแล้วกัน จึ๊บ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 โอเคจึ๊บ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 มานี้อันนี้ก็โคมไฟนิดนึงปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้ก็ลอกไม้นะครับผมโอเคลอกไม้ไป ปึ๊บปึ๊บ มานี่มันก็จะได้ไม้เป็นขาวโพลนแบบนี้นะครับผม ไม้ปอกเปลือก ประมาณนี้โอ้โหไปโคตรจะ perfect นะมันได้วนแบบโอ้สวยเกิน <laughs> สวยเกินนะได้อยู่นะมาเดี๋ยวเก็บสักรอบดีกว่านะครับผมผลิตได้ดูซีโอสามชุดทำไมเผาชาอย่างนี้เนี่ยถ้ามันนะปล่อยมันเผาเรื่อยๆนะชิวนะปล่อยเผาเรื่อยๆไปโอเคเดี๋ยวของพวกนี้เหรอได้อยู่นะไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมว่าผมทิ้งไปดีกว่าโอเค เราเอาแค่หนึ่งสองสามสี่ อ่ะห้าชุดก็พอแล้วนะครับที่มานะเพราะว่าพอแล้ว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 จริงๆแค่ใช้แค่นี้พอแล้วนะครับในการเก็บหกสิบชุดนะเอ้ยในการเก็บหกสิบดอกนะครับโอเค บันไดวนก็มีก็เดินขึ้นไปโอเคก็เดินปวดหัว <laughs> หมุนจนปวดหัวนะโอเคมา ต้องให้โดนทุกดอกนะครับถ้าโดนทุกดอกก็ใช้แค่สี่ชุดก็พอแล้วนะแต่วันนี้ผมเอามาเผื่อ ได้อยู่แต่ค่อยๆเก็บทิ้งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับชิลอยู่แล้ว โอเค เอานางอย่าปลาว่าวโอเคเอามาห้าชุดแหละครับทุกคนในการเก็บนะครั้งหนึ่งได้อยู่ก็มีน้องแบบเอ้ยก็มีน้องคอมเมนต์นะไม่ใช้ไข่หรอคือผมลองปลาไข่แล้วคือแบบไก่เกิดโคตรเยอะนะโคตรเยอะนะครับอันนี้เยอะจริงผมทำเพื่ออะไรผมไม่รู้เลยนะไข่ตอนแรกผมกะว่ามันปลาแล้วมันจะไม่เกิดนะแต่แบบเกิดโคตรเยอะเลยเกิดเยอะเกินนะแบบปลาสองสามรอบเกิดเนี่ยเกิดเนี่ยไก่หน้าเต็มฟาร์มคอรัสนะนี่ฟาร์มคอรัสหรือฟาร์มไก่วะดิแยกไม่ถูกเลย <laughs> ถ้าเอาไก่มาปลานะไข่เอ้ยถ้าเอาไข่มาปลานะเยอะจริงเยอะจริงอ่าโอเคน่าจะได้อยู่แล้วมั้งนะมันก็มีบางต้นที่ไม่โตนะครับเพราะว่าแบบมันโดนเบียดเนี่ยโดนต้นใหญ่ๆเบียดนะครับโอเคปลาไปหมดเลยก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ถ้ามันได้ดอกคอรัสเพิ่มเดี๋ยวค่อยปลาทิ้งนะครับค่อยๆทิ้งค่อยๆทิ้ง โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้สวยเรียบร้อยไประบบเผาของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับผมล่อนลงไป ไป อ่าโอ้ไม่ถึงอีกมาตรงนี้เปิดสวิตช์ครับทุกคนป๊าบ เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวขอขึ้นไปดูได้ไหมอยากอยากเห็นตอนแบบมันเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบดอย่าเพิ่งบดขอดูก่อนขอดูก่อน เอ้นี่มันก็จะแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามปรบมือนะครับฟาร์มคอรัสเสร็จแล้วครับทุกคนทุกคนจะไม่ต้องมานั่งดูฟาร์มคอรัสกับผมอีกแล้ว อ่าไหล copper รัวๆสวยประมาณนี้โอเคไป ปึ๊บผู้หมดพอดีไปปิดน้ำแป๊บนึงโอ้เลยเครื่องมันแรงนะต้องเข้าใจเครื่องมันแรงปิดน้ำไปอ่าวันนี้เดี๋ยวไปดูตรงอันนี้แป๊บนึงครับทุกคนระบบเผาของเราเป็นยังไงบ้างระบบเผาน่าจะได้อยู่นะครับ มาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บโอเค ตรงนี้เดินเข้าไป ระบบเผาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เก็บมาเอามาใส่ในนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่าก็ถ้า เอ เอฟ เค ก็น่าเผาหมดนะผมว่าอู้ได้ประมาณนี้โคตรเยอะนะครับไหนดูซิดูดูหีบข้างบนดูหีบบน ปึ๊บโอเคประมาณนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะ เอ้ยเร็วเอาเร็วเร็วเร็วกระจกเอาเอาเอาไปทำอะไรวะดิเดี๋ยวเดี๋ยวกระจกคืนมาเฮ้ยเปิดเอาเข้าไปเฉยเลยกระจกกระจกโอเค เดี๋ยว ถ้าผมพูดตรงนี้มันจะเป็นอะไรไหมครับดู แบบว่าเราเดินลงแคบตรงนี้พอ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ ตรงนี้ก็อาจจะขุด เอ้ยก็ได้อยู่นะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมว่ามันมันไอ้นี่ไปมันมันแลดูเยอะไปนะ ประมาณนี้ โอเคได้อยู่นะครับผมมามานี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับเดี๋ยวต้องโชว์บันไดดิคลิปนี้มาทำบันไดหรือมาทำระบบเผาดีก็มานี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปพายในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ติดตามอะไรใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคแต่คลิปพายในวันนี้ อุ้ย ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม